สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตขายที่ที่ดินสวยนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ อัปเดตแปลงที่โครงการบ้านสวนสายคลอง สิบสี่ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เราจะมีทั้งหมดสองโครงสองโซนนะคะ โซน A และโซน B ค่ะ โซน B เนี่ยนะคะ เราขายหมดแล้ว ตอนนี้เราจะว่างโซน A ค่ะ โซน A นี่ก็จะเป็นแปลงเงินสดนะคะ ว่างอยู่สี่แปลง เดี๋ยวเราจะให้โดรนบินสำรวจพื้นที่ให้ดูนะคะ ถึงการเข้ามาพัฒนาที่ดินของลูกค้าที่เราเป็นแปลงที่เป็นเงินผ่อนนะคะ แปลงที่ติ๋มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงเงินผ่อนนี่จะก็จะเป็นทั้งหมดห้าแปลงแปลงละไร่ไร่ไร่นะคะ เนี่ยค่ะรถคาร์บอยแถมให้ด้วย ขุดดิน ขุดบ่อให้ฟรีนะคะ ไฟฟ้าประปาเราก็มีนะคะ ถนนโครงการกว้างหกเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ มองเห็นนะคะ นี่คือแปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแปลง เอ สาม นะคะ เนี่ยค่ะ เอ สาม นะคะ เนี่ย
เอสอง
ได้ขุดบ่อนะคะ เนี่ยค่ะ
เอ สอง
แปลง เอ สอง นะคะ เราได้ขุดบ่อนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เนี่ยมีต้นไม้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของได้ซื้อต้นไม้ที่ปราจีนนะคะ มาปลูกเลยนะคะ ต้นละประมาณ สองสามพันนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็ขุดบ่อ แล้วก็มีรั้วคาร์บอย อันนั้นจะเป็นแปลง เอ ห้า นะคะ นะคะ นั่นนะ แปลง เอ ห้า นะคะ เอ ห้า นี่โดรนกำลังบินไปที่ถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนคลองสิบสี่นะคะ ซึ่งฝั่งคลองตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งของเขตอำเภอองครักษ์นะคะ ถ้าฝั่งมาข้ามคลองของเราก็จะเป็นฝั่งของเขตอำเภอหนองเสือนะคะ แปลงนี้นะคะ จากถนนลาดยางนะคะ ถ้าหากมาจากถนนรังสิตนครนายกมาแปลงก็สิบสองกิโลค่ะ แล้วก็ถ้าหากจะวิ่งออกไปทางนู้นนะคะ ออกไปทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นหนองแคสระบุรีนะคะ ซึ่งก็ไปประมาณสิบกิโลหากจะออกไปถนนหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งก็ประมาณสิบห้ากิโลค่ะ ออกพหลโยธิน ออกไปแก่งคอย ออกไปสระบุรีได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนเลียบคลองสิบสี่นะคะ อันนี้ก็ที่เราเห็นนั่นก็จะเป็นบ่อปลานะคะ เลยแปลงเราไปนะคะ เป็นบ่อปลาซึ่งไม่เหม็นนะคะ เป็นบ่อปลาไม่ได้ลึกค่ะ น้ำก็ไม่ท่วมนะคะรั้วคาร์บอยมองเห็นเลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะหาที่ดินนะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านได้เลยนะ พร้อมปลูกสร้างได้เลยก็แนะนำที่ดินที่ของเรานะคะ ตอนนี้เราจะว่างเฉพาะแปลงเงินสดสี่แปลง สองร้อยตารางวาสามแปลงหนึ่งไร่นะคะหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งเราขายที่สองร้อยตารางวา เก้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะ แล้วก็หนึ่งไร่เราขายที่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะ ต่อรองได้นะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศแปลงที่ดินนะคะ เริ่มจากแปลง ดี แปลงเงินเงินสดนะคะ แปลงหนึ่งไร่นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ จะถมดินเสมอถนนมีรั้วคาวบอยให้ด้วย หญ้านี่ก็เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ ยิ่งหน้าฝนนี่เกิดเร็วมาก เพราะว่าดินนี่เราถมมาได้ เจ็ดปีแล้วนะคะ รวมปีนี้ก็เป็นปีที่แปด ซึ่งเป็นหน้าดินด้วยนะคะ ดินจะงาม ดินดำน้ำชุ่มปูงามค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่โล่งนี่คือเราขายแล้วนะคะ ผ่อนห้าสิบงวดไม่มีดอกเบี้ยเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขุดบ่อให้ฟรี ถมดินเสมอถนนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแปลง เอ หนึ่ง นะคะ ซึ่งทำบ้านพักตากอากาศสวยงามมากๆค่ะ นะคะ เนี่ยมีที่นั่งจิบเบียร์ด้วยนะคะ มีดาดฟ้าให้ดูวิวนะคะ ที่นี่จะเป็นวิวสวนวิวทุ่งนาค่ะ เนี่ยค่ะ หน้ากว้าง สองร้อย ตารางวานี่อยู่ที่ สิบแปด เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ รูปแปลงสวยงามค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ รับลมปีหนึ่งมี สิบสอง เดือน รับลมถึง แปด เดือนเลยนะคะ ถ้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ เนี่ยค่ะ ขุดบ่อทุกแปลงนะคะ ก็ ตรงโฉนดโอนให้ฟรีนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า
ตอบผมมาครับอาร์ตครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ นะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดเพจที่ติ๋มขายที่ดินสวย หรือว่าเข้าไปดูในช่อง YouTube ติ๋มขายที่ เราสองคนลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ